อีมึงอย่าญาติของน้องแม่ ให้น้องเล่นน้ำ ให้น้องเล่นน้ำอย่าสุไปญาติน้อง โอ้ บ่ฮู้จักความนี่มึงนี่เดี๋ยวกูไปหาผัวให้มึงซะบ่
บ่อยากได้ผัว
เอาผัวไปอยู่นำผัวพุ่นบ่ต้องมาอยู่นำกูมึงดื้อจังซี่น่ะ ยังว่าให้น้องเล่นน้ำ โอ้เล่นเด้อลูกเด้ออย่าหายเด้อลูกเด้อนี่อีเวิง เบิ่งล่ะกูจะไปซอกผัวมึงไปอยู่นำผัวมึงล่ะ โอ้ย
โอ้ย ผู้ใดเนาะหั่น เบิ่ง น้อย
โอ้ไอ ผู้ใหญ่บ้าน
เอออยู่อยู่บ่
มานี่แม่
<laughs> เออมามามา
แม่อีพ่อมา
โอ้
เฮ้ยบอกว่าอย่าเอิ้นพ่อ
อีพ่ออีพ่อ
อายมานั่งวิอาย
อีพ่อมาโอ้อีพ่อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มานั่งนี่อาย
เออ
อีพ่อ
นั่งพี่ดอกมันสิติดเหาน้ำอีนี่
โอ้ มีแฟบนำ
ฮะ
โอ้อายอันนี้ใจดีแล้วนี่ซื้อแฟบซื้อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อีพ่อ
สบู่มาให้เฮา
นี่นี่
อีพ่อมีขนมไหมอีพ่อ
เว้ยอีพ่อเสนี่อีอีเหาหลายเว้ย
มีอย่างนะอายวันนี้เอามาตอนนะ
ขนมเอาเอาอีเวิงเอาเวิงอีเวิง
เออขนมอะลูก
เอา
เอาเด้ออ่ะนม
เอาเวิง
อะลูก กันเอาอีกกัน
มันสิบ่ซ้ำ
อีเวิ ง
อ่านี่นี่
ปันน้องนะแม่
อ่ะอีแกนไอ้แกนอีแกนเออ
ปันน้องนะแม่เดี๋ยวน้องให้นะให้น้อง ยังก็สิเอาญาติเอาผู้เดียวหัน
เออ เอาเอา
โอ้นี่เอานมลูกเอานี่นมกอดเอากอดเอา
เออ เออเอาดิ
อย่าสิไปญาติน้องเด้อ
อย่าญาติน้อง โอ้ย
โดยอีพ่อ
มึงสิไม่ฮะ
ไอ เอาแฟบมาบอก
เอามาฝากอยู่นี่เอา นี่แฟบ
เออ
สระผมก็ได้เด้อแฟบเด้อ
สบู่ดิไอ้สบู่
นี่นี่นี่สบู่สบู่นี่
เอ
อันนี้
อ
ล้างหยังก็ได้
อีมึงเอ้ยมึงคิดได้อาบน้ำบัดนี้แล้วมึงน่ะ เกือบสามเดือนแล้วนี่มันไม่ได้อาบน้ำนะไอ้เอ้ย
<laughs> เอาเอาอันนี้ให้อีน้อยๆนี่ทาเด้อ
วู้ยแป้งพร้อมอีเวิงเอ้ย
เออ
มาทาแป้งก่อนมื้อแลงค่อยอาบน้ำเวิง
เออทาทาให้มันเบิ่งดูว่าขาวบ่ เออ
เวิง
เอาทา
ละหลับตาลูก โอ้ย
เออ
หอมเนี่ยลูกเอ้ย
เฮ้ยยิ้มเบิ่งมาในเบิ่ง
โอ้หอมลูก โอ้หอมขอบใจพอแม่ลูกเอ้ย
ขอบใจเด้อพ่อ
เฮ้ยมีเบิ่งเอิ้นพวง
อีพ่อ
เฮ้ย
อีพ่อเฮาเฮาอยากกินซีนนะอีพ่อบ่มีบ่
เอา อันนี้มี
เจ้าคือบ่ซื้อแนวกินมากินแน่
เฮ้ย ซื้อๆจังได๋แต่อันนี้กูก็เอามาแต่วัด
ปิ้งไก่ดิ
มื้อหน้าก่อนกูถูกเลขก่อน
ปิ้งไก่ตำหัวนะ
เออมื้อหน้าสิได้กินดอก
เจ้าก็มาให้แต่ลูกมันเนาะแม่มันกินยัง
ก็นี่เด้กินแฟบโอ้แม่นเอาแฟบไปไปอาบน้ำไปซักเสื้อผ้า
เออว่าซั่นคอย
กูสิเมื่อก่อนเด้อ
เดี๋ยวไอ้
ยังอีกอะ
คอยฝากลูกแบบนึงได้บ่
ฝากเด้อีเบิ่งเด้อเอา
โอ้ยมันจะตีน้อง
ฮะ
คอยจะไปซักเครื่อง
เอาอีเวิงคือบ่ให้ฝากอีเวิงเอา
มึงมันดูอยากกินขนมน้องนี่เจ้าก็ได้เบิ่งเบิ่งลูกค่อยๆแป๊บนึง
เอามันเอาน้องบ่ได้ติ
บ่ได้
โอ้ยากกูอีก
คอยไปซักเครื่องแป๊บนึงเด้อไอเด้อ
อุ้ยอาจสิไปประชุม
เออเลื่อนไปก่อน
ฮะ
เลื่อนไปก่อน
เลื่อนจังได๋
เออเออเลื่อนเลื่อน
เอาไปอาบน้ำ
นี่นี่จะจะมาเบิ่งอีน้อยๆนี่เด้ออีใหญ่นี่ก็เบิ่งให้คอยหน่อยเด้อ
เอา
มันบ่ฮู้ความ
บ่
เออนี่นี่ นี่ญาติของน้อง
มันกัดบ่ล่ะอีนี่
บ่กัด
บ่
เพิ่นซักยาวอให้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปซักเครื่องแป๊บนึงเด้อ
เออไป
เบิ่งลูกให้ค่อยหน่อยเด้อ
ไป เร็วๆเด้อไอ้สิไปประชุม
โอเคโอเคไอ้
โอ้ยเนาะเป็นภาระกูแท้น้อยเนาะ เนี่ยๆๆมึงเฮ็ดหยังน้องอันนี้น่ะ
นม
ขนมมึงกินโลดโอ้ยหลามมาพี่เอาพี่เอาพี่โอ้ยอีแก่นเนี่ยพี่ฮะอ่ะกินนมกินนมมากินนม เอ้ยมีเอื้อยพี่บ้าเนาะ เอื้อยกับเอื้อยพี่บ้าเนาะเอากินกินนะกินกินกิน
อีพ่อ
โอ้ย อีพ่อมึงจะเอิ้นอีพ่อเฒ่าอีห่า
เอาหิวข้าว
อยู่เขามึงกินขนมมันดิ โอ้ยอีนี่ยากเนาะมามาหาผู้ใหญ่บ้านเด้ออีหล่าเด้อแม่มึงไปซักผ้าอยู่ เดี๋ยวยัง
อีพ่อ
อิหยัง
โอ้เมาแน่
โอ้ยกูจะอุ้มจังไหนมึงสิทับกูขี้แตกละอีห่านี่ มึงกินขนมอยู่นี่
อีพ่ออุ้มน้อง
น้องมันโตเท่านี้ก้อยกูอุ้มได้ตัวเบิ่งมึงหรือว่าสร้าง เนาะอีหล่าเนาะโอ้ยอีเวิงเอิ้นอีเวิงดู เวิงเวิงมาไหมลูก เวิงโอ้ย เนาะๆๆๆโอ้ยไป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 ย่างเล่นไปเกียร์มาพ่อสิเกียร์ฟึบ
อีพ่อเจียนะ
อืม กูเกียร์มึงบ่ได้ โอ้ยจะแม่นเป็นภาระกูเนาะกินกินหั่นกิน กูอยากกูมาหยังทางนี้บุนี่หามันนี่โอ้โอ้โอ้ให้บ่ให้ลูกบ่ให้อืมไปไปนี่ไปไปอีละผู้ใหญ่บ้านสิพาไปย่างเลาะบ้านไป ไปมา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 
อีพ่อ
อิหยังอีกอะ
อุ้มไปน้ำ
สิไปจังไหนมึงนั่งอยู่นี่
ไปน้ำเอาไปน้ำมันจะไปเล่น
กูสิพาน้องมึงไปเรียน ไปเรียนบ่ได้อายคน
อ่าจะไปน้ำ
มึงขาเฮาซะก่อนสิสิพาไปดอก เข้าใจบ่หั่นกินอยู่หั่นกินกินกิน กิน กินทาอยู่นี่เข้าใจบ่
ไอ้พ่อ
อิหยัง
เอาไปน้ำ
โอ้ กูบ่แปลกใจเลยเป็นหยังพ่อมึงจึงถิ่มไปอีห่ามึง
อีพ่อคือว่าจังสิ
ก็ย้อนมึงเป็นจังซี่ล่ะโอ้ยปล่อยกู
อีพ่อ
ส่งกูสิหลุด
อีแม่ไปใส่
อีแม่มึงพูดพูดซักผ้าอยู่พุ่น ไปพูดไปซักผ้าช่วยแม่มึงพุ่นน่ะไปดู มึงสิมาให้อิหยังนี่
อ้า ไปน้ำบ่ อ้า
ไปรับจังได๋ โอ้ย
ไปน้ำ
โอ้ย มาเอาลูกมึงแล้ว